สวัสดีเพื่อนๆ แล้วก็น้องๆ ทุกๆคนกันด้วยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox ที่มี map ชื่อว่า Escape Running Head กันนั่นเอง ซึ่งในวันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนเนี่ยมาหนีเจ้าหัวยักษ์กันนั่นเองนะคะทุกคน ซึ่งมันก็จะเป็นแบบ map ด่านๆไปเหมือน obby เลยนะ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปดูกันเลย Let's go โอเคมาด่านแรกทุกคนเราจะเจอแบบนี้นะ เราก็จะเห็นหัวยักษ์นะคะ อยู่ข้างล่างนั่นเองนะคะ ทุกคน มันก็จะไล่ผู้หญิงคนนี้อยู่แล้วก็จะไปอีกทางนึง นี่นี่นี่เราจะตามพ่อหนุ่มคนนี้ไปนะคะ ทุกคนอ้ออ้ออ้อ oh my god oh my god อุ้ยเยอะมากเยอะมาก เมื่อกี้หัวเยอะมากทุกเพื่อนเพื่อนอย่าไปตรงนั้น อย่าไปตรงนั้น oh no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  เออโอ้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 มีหัวยักษ์เยอะมาก หัวยักษ์เยอะมาก oh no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  เอาไปเลยเออเอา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  oh no เอ้เอ้โอ้โอ้เรารอดมาได้อย่างหวุดหวิดเลยทุกคน โอเค เราไปด่านที่2กันต่อเลย let's go โอเค โอเคปึ๊บ โอเค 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 มันก็จะมีเจ้าหัวยักษ์อยู่เต็มไปหมดเลยทุกคน เราก็ต้องทำการ survive ให้ได้นะ โอเคอ๋ออ๋อ oh my god อ้าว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 ไปซะซะเฮเมเฮนะเอาเลยเลยอ๋อ oh my god oh my god <gasps> ตรงนี้หัวแบบใหญ่มาก เราจะรอดไปได้ไงทุกคน มันไม่มีทางไปต่อเอ้ย มันมีทางตรงนี้ทุกคน อ๋อ นี่ที่มันชี้อยู่ใช่ไหมโอเค let's go ไปกัน โอเค เราได้มาตรงนี้ปื้ม ปื้ม yeah yeah แล้วเราก็ผ่านไปแล้วสำหรับด่านที่2นะคะทุกคน ซึ่งข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็น3หัวเลย ซึ่งเราไม่รู้ว่าเราจะรอดไหมโอเค let's go ไปไปไปเออ เอออ่ะตายอ่ะโอเค เรา come back มาใหม่แล้วก็ let's go let's go อือก็ตายอยู่ดีอ่ะ มันเยอะเกิน โอ้โอ้ย เราจะไปยังไงอ่ะปื้ม ลงมาเสร็จ โดด อือซิกแซกหน่อย ซิกแซกอือเออ ได้แล้ว ได้แล้วทุกคน ได้แล้ว ได้แล้ว โอเค ทีนี้เราก็กระโดด ตุ้ม ตุ้ม yeah ต่อไปก็จะมีหัวยักษ์อยู่นะคะทุกคน ไม่รู้ว่าหัวยักษ์นี่มันยังไง โอ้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 โอเค โอเค เนี่ยมันมีทางตรงนี้อยู่ โอเค โอเค นี่เรียบร้อย แล้วเราก็มาถึง stage ที่3แล้วทุกคน โอเค ไป let's go กันต่อเลย โอเค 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 let's go อ่ะ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น คืองงมาก มันมีหัวยักษ์อยู่ทุกคน ระวังอย่ากระโดดกันเพลินละ จะเป็นแบบนี้ โอเค ทุกคนเรามาถึงจุดนี้ละ จุดที่เราต้องกระโดดอีกรอบหนึ่งโอเค ซึ่งเป็นจุดที่ไว้หลอกนะคะทุกคน นี่แล้วเราก็มาจบแล้วทุกคน ต่อไปเราก็จะไปกันที่ stage ที่2นะ เมื่อกี้ก็จะเป็นด่านแรกนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ทุกคน ง่ายจริงหรือเปล่าไม่รู้ ไปที่ stage ที่2กันเลย ตอนนี้เราก็มาอยู่ stage ที่2เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน ก็จะเป็นห้องแบบนี้เลยนะ ซึ่งที่เนี้ยมันก็จะมีทั้งหมดประมาณ 10 stage ด้วยกันนั่นเองนะทุกคน ซึ่งตอนนี้เรามาอยู่ที่ stage ที่2แล้ว ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปดูกันเลยค่ะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นประตูนะ สามารถเปิดว่าเจอหัว เจอหัว เราก็จะอ่ะอ้ออ่ะ oh my god อ่ะตาย อ๋อ ข้างในมันก็จะเป็นหัวแบบนี้เนาะ เราก็ต้องหลบให้ได้ทุกคน อ่ะอ้อโอ้โห โอ้โห มาอยู่ตรงหน้าประตูเลยเหรอ oh my god ไปกันต่อ เราจะมาประตูนี้ มาประตูนี้ ไม่เจออะไร ไปวิ่งไปก่อนล่ะ ไม่รู้ละ ค่อยตายทีหลัง อุ๊ย อู้ อ่ะ oh my god oh my god อ้าว โอเค ทางนี้ ทางนี้ อ้าว oh my god โอเค เราจำทางได้อยู่ทุกคน ก็คือเราต้องมาทางนี้นะ แล้วก็พยายามชิดในให้สุดเท่าที่จะทำได้ ปื้ม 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 โอเค มันจะมีหัวอยู่ตรงนี้ ไป ต่อ ไป ต่อ แล้วก็ตรงนี้ ตูม ตูม ตูมตรงนี้ แล้วก็เลี้ยวตรงนี้ห้ามเข้าข้างใน โอเค โอเค เราเจอแล้ว เราเจอแล้ว โอเค save ต่อไปนะคะ ก็จะมาตรงนี้กันต่อเลย เจอหัว เจอแล้ว oh my god oh my god โอเค มีทางนี้ ทางนี้ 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 อ๋อ นี่ไง save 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 เรียบร้อย ต่อไปทุกคน เป็นทางยาวๆ อ้า ไปไม่ทัน เอาใหม่ 1 2 3 let's go แล้วก็กระโดด เรียบร้อย โอเค มีตรงนี้ต่อนะ let's go แล้วก็ กระโดด กระโดด อ้า ไม่ทัน โอเค เอาใหม่ เราจะต้องมีปณิธานไหวพริบอะโอเค โอเค โอเค เพราะว่าบางทีมันไม่มีให้เราจุดพักทุกคน เราต้องไปกันต่ออย่างยาวๆ my god ต่อไปรอบที่3ทุกคน รอบที่3อ้า ตาย โอเค ทุกคนเราผ่านมาละ วิธีก็คือเราต้องชิดในไว้ก่อนทุกคน ใช่ เนี่ยคือทริคของเราเว้ย นี่ ถ้าเกิดเราพลาดนะคะ เราจะไปอยู่ตรงนั้นพอดี โอเค เมื่อกี้มีคนตายด้วย โอเค เราไปเราก็มากันต่อเลย นี่ save ตืมเรียบร้อย แล้วเราก็เจอหัวข้างในด้วยนะ หัวข้างใน โอ้ Oh my god อ้าว อ้าว หัวมันดักไว้เต็มเลยอะ Oh my gosh Hello Hello พี่ออกมา พี่ออกมา นั่นแหละ นั่นล่ะ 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 อ้า รอแบบใจ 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 พี่คะ มาทางนี้ค่ะ อ้า อ้า อ้าว oh no Oh no oh no oh no oh no yeah อ้าว oh no yeah yeah โอ้หลงทางหลงทางมีประตูอยู่มีประตูอยู่เปิดเข้าไป yeah เรียบร้อยไปกันต่อเลย กระโดดไป โอเค อ้าอ้าฮ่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 า Oh my god มันเป็นทางหลอกเราต้องมากระโดดตรงนี้ แย่มากนะ แย่มากก็คือ oh no oh no oh oh save เราดูคุณผู้หญิงไปก่อน โอเค งั้นเราไปทางนี้อ่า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 โอเค let's go ไปกันต่อ ไปกันต่อ เย้ ต่อไปเป็น stage ที่3ไปกันต่อ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ stage ที่3แล้วทุกคน มันก็จะหน้าตาเป็นประมาณนี้เลย มีหัวเยอะมาก แล้วก็เป็นด่านๆที่เยอะมากเลยทุกคนอ่ะ oh my god oh my god ยังไม่ทันได้ทำใจเลย โอ้ oh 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 my god oh my god อ้าตาย มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ลื่นๆอ่ะ ทุกคนมันเป็นอะไรรู้ไม่รู้ลื่นๆ ดูเหมือนว่าเราน่าทุกคนที่ save มันอยู่ตรงนั้นนะ เราจะต้องถ้าเกิดเราผ่านตรงวงกลมตรงนั้นได้ เราก็จะมาเจอวงกลมอันใหญ่ตรงนี้ โอเค let's go ใหม่นะ let's go และ let's go โอเค let's go let's go โอเค oh oh my god oh my god oh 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 โอ้เมื่อกี้มันเฉียดไปนะ เมื่อกี้มันเฉียดไป โอเคทำใจตรงนี้ก่อน มันจะต้องยังไงอ่ะ มันจะต้องยังไงที่เราจะผ่านตรงนั้นได้อ่ะ เดี๋ยวเรารอให้มันแบบว่ามีสักมุมหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันโอเค มันไม่โอเคเลย มันอยู่ใกล้ตรงขอบกันไปอ่ะ โอเค ไป let's go ไป let's go อ้าว oh my god oh my god เรารอดแล้ว เอือ เอือ yeah yeah save oh my god มันเป็นหัวที่มีแขนขาด้วย ซึ่งเราไม่รู้ว่าจุดจบจะไปอยู่ที่ไหน เราสามารถดูเฉลยได้ไหมอืมอ๋อ ไม่รู้แต่ว่าเราน่าจะต้องเลี้ยวไปทางซ้ายได้อะทุกคน ไป let's go พยายามลัดขอบอ้าอ้ามันวิ่งเร็วมากเลย EP ที่2เราจะทำยังไงอะเราโอ้ oh my god โอ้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 มันจะอยู่บนนั้นตลอด โอ้ย oh my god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  oh my god มันเดินมาไม่ได้ทุกคน มันอยู่บนลาน มันอยู่บนลาน มันอยู่บนลานตลอดโอ้มันอยู่บนลานตลอดเลยอะอ๋อ เพื่อนทำอย่างนั้นเหรอ โอ้โห อันนี้วิ่งเข้าใส่มันเลย จาก trick ที่เพื่อนทำนะคะ เหมือนแบบว่า อันนี้มันจะเป็นจานหมุนนะ จานหมุนเฉยๆ help me yeah อ้าว อ้าว โอเค เรามารอดละ yeah รอดละ yeah ดูนะคะเพื่อน เพื่อนเราเป็นนู่นละ ต่อไปนะคะ เราจะต้องรอดจากพวกนี้ได้บ้างละ ไป let's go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  อ้าว oh my god oh my god oh my god อย่านะ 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 <gasps> <gasps> โอ้เรามาได้ไง เรามาโอ้มีหัวเล็กตรงนี้ด้วย save เออ เรียบร้อย ไปกันต่อ โอเค stack 3ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะ oh my god oh my god oh my god โอเค ได้อยู่อ่ะเต็มเต็มเลย โอเค ไปกันต่อ EP 2 ไปกันต่อ ไปกันต่อ อ้าวเราพยายามอย่าติดขอบไว้ เดินพยายามติดขอบ oh my god ตาย มารอบที่3ทุกคน รอบที่3เราต้องผ่านมันไป อ้าว มันชอบโผล่มาอย่างเงี้ยไม่ทันได้ทำใจเลย oh my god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  โอ้โอ้นี่ไง นี่ไง ข้างบน โอ้ save ตูม เรียบร้อย ว้าว ข้างล่างคือเป็นแหล่ง เป็นแหล่ง เป็นแหล่งเลย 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 กระโดด อื้อ อื้อ เรียบร้อย ต่อไปเราก็ไปที่ stack ที่ 4 ไปกันต่อ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ stack ที่ 4 แล้วนะคะ ทุกคนก็จะเป็นแบบอู้อู้เป็นแบบว่าเป็นแบบนี้เลยทุกคนใช่ มีความธีมแบบมืดๆนะ ไม่รู้มันจะยากแค่ไหน oh my god อันนี้น่าจะง่ายอยู่นะ แค่วิ่งอ้าวโอ้โอ้โอเค โอเค let's go let's go ไปกันต่อ oh my god oh my god โอเค ไปกันเถอะ เย่ไปกันเถอะ ไปกันเถอะ กระโดด กระโดด แล้วก็กระโดด กระโดด โอเค กระโดดนะ กระโดดไป อย่าออม ขึ้นบันไดไป เจอบันไดอีกอันนึง ขึ้นบันไดไป save เรียบร้อย มีประตู ดูเหมือนจะเปิดได้ ได้ โอเค ไปกันต่อ โอ้โห ตรงนี้แบบเต็มหน้าจอมากเวอร์ เห็นเขาเข้าไปกันตรงเนี้ย เราก็ต้องเข้าบ้านเขาแหละ โอเค โอเค ไปตามทางเดินนะ ไปตามทางเดินก็ยังไม่ โอ้ยังไม่เจออะไร เราเจอประตูแล้ว เอ้ย เจอประตู save save ตู้มเรียบร้อยเลิศ ต่อไปเป็นทางเลี้ยว no มันต้องเลี้ยวซ้ายนะคะทุกคน โอเค เอาใหม่เนาะ มาตรงนี้แล้วก็เลี้ยวซ้ายติดขอบไว้ save แล้วรอไปกันต่อจ้า อ๋อ ตรงนี้ก็จะเป็นเหล่าหัวโตทั้งหลายนะจ๊ะ ไปกันต่อเลย let's go โอ้โห โอ้โห อ้าวตาย oh my god หัวแบบเยอะมาก เยอะแบบ exclusive เลย แต่ว่าน่าจะเลาะไปทางนี้ได้นะคะทุกคนเลาะไปทางเนี้ยเนี่ยน่ะเลาะทางเนี้ย ทางเนี้ยได้อยู่ ทางเนี้ยได้อยู่ ได้อยู่ ประตู ประตูอยู่นี่ ประตูอยู่นี่ เออ เออ เข้าไปสิ เออ save จึง ไปกันต่อ โอเค โอเค แล้วก็ขึ้นไปข้างบน ตูม ตูม ตรงนี้อะไรอะไปท้ายได้เหรอ ตรงนี้ก็ไปได้ โอ้โหเกือบโดนแล้วไหมล่ะโหถ้าเดินอีกทีนี้คือแบบจบสู่ขีด โอเค ไปกันต่อเลยจ้า ไปกันต่อยาวๆ ข้างล่างมีหัวระวังนะจ๊ะ ขึ้นข้างบนตรงนี้ save จึง แล้วก็ obby กันต่อยาวๆเลย ระวังหัวใหญ่ด้วย บัมบัมบัมบาต่อไปก็ stage ที่ 5 ไปกันต่อ เรามาอยู่ที่ stage ที่ 5 แล้วทุกคน โอเค ก็จะเป็นแบบ map ใหญ่ๆ อย่างงี้เลย เป็นหัวแบบใหม่ด้วยนะ มีผมแล้วไอหัวโล้นเรามีผมแล้วทุกคน oh my gosh เป็นห้องกระจก ยากกว่าเดิมอีกแม่ โอเค ไป let's go มันเป็นทางกระจกอะมองอะไรไม่เห็นเลย คือตาบอด oh my god โอเค มันยากตรงนี้แหละ มันตรงยากยากโตโตที่มันไปกระจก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 โอเค มีตรงนี้ ตรงนี้ไปได้ ตรงนี้ไปได้ ตรงนี้เจอหัวใหญ่หลบ หลบ แต่เป็นทางตัน โอเค ความยากของ 5 ก็คือมัน แต่มันมี save ตรงนั้นทุกคน ถ้าเราไปได้เราก็ชนะแล้วปะเนี่ยมันมี save อยู่อะโอเค เราต้องไปได้ทุกคน ไปได้ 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 ไป ฉันคิดว่าสบายตรงนี้ได้อะอ้าว oh my god อย่ามายุ่งกับตรงนี้มันได save ตูม เรียบร้อย เลิศจึง ต่อไปมาทางนี้ มาทางนี้เลยนะ ตามอีหัวส้มไป เราจะต้องชนะอย่างแน่นอน โอเค เราก็จะเจอกับหัวยักษ์นะคะทุกคน Oh my god Oh my god โอเค ลัดขอบไป ลัดขอบไป Oh my god ทางนี้ไปทางตันนี่นะ โอ้ Oh my god ตรงนี้มีทางไปได้อยู่ เราจะต้องรอดค่ะทุกคนอ๋อมีหัวใหญ่ ตรงนี้ค่ะทุกคน ตรงนี้มันบอกให้เลี้ยวได้ โอเค เลี้ยวเลย เจออะไร เจอทางนะคะทุกคน เย่รอดแล้ว โอเค เราก็จะทำการขึ้นบันไดนะคะ เราก็จะรอดแล้วทุกคน ขึ้นบันไดเลย โอเค เรียบร้อย save จึง ตรงนี้มีเหรียญอ้านั่นมันเป็นเหรียญเอาไว้ล่อค่ะทุกคน อย่าไปสนใจนะคะ แล้วเราก็ไปกันต่อเลย let's go ค่ะ เราก็จะเดินไปนะคะ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น มีไม้อันใหญ่กับไม้อันเล็ก งั้นเราไปไม้อันเล็กดีกว่า เพราะไม้อันใหญ่อ้าตาย เพราะไม้อันใหญ่เนี่ยมันดูน่าจะแบบว่าทำให้เราตุยเย่อย่างแน่นอนค่ะทุกคน งั้นเราจะไปไม้อันเล็กนะคะ เราจะไม่หลงเชื่อค่ะ ดูสิ ดูความที่เป็นลายผุพังสิ ฉันคิดว่ามันต้องเอาไว้หลอกคนที่อยากเดินใหญ่ๆนั่นแน่เลย โอ้โอ้เดินนี้เลย อันนี้ปลอดภัยแน่นอน โอ้ oh my god มันหลอกลวงฉัน โอเค เอาใหม่ทุกคน มันไม่สามารถหลอกลวงเราได้ ก็บ้าบอแล้ว เมื่อกี้มันหลอกฉันได้ โอเค มาตรงนี้ กระโดด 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 โอเค แล้วเราก็ต้องมาทางนี้เนาะ ความ อ้าวอ้าว ความหลอกตัวกัน โอเค ทุกคน เราก็ทำการ save เรียบร้อย แล้วเราก็จะมาเจอกับหัวยาว oh no obby ที่เจอกับหัวยักษ์แล้วก็ save ตูมเรียบร้อย ตอนนี้เราเข้ามาในห้องแลบลับของเจ้าหัวใหญ่แล้ว โอเค ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ เราไปกันต่อเลยอ๋อ oh my god oh my god มาอย่างนี้เลยเหรอ โอเค เรามาเอาใหม่กันทุกคน ไปกันต่อเลย โอเค มันไม่ค่อยยากเท่าไหร่แต่มันจึ้งมาเมื่อกี้เลยอะแก มันแบบ มันจึ้งใส่ฉันอะโอ้ โอ้ อย่าหลุดนะ นั่นไง นะโอเค มาที่รอบที่3ทุกคน เราจะต้องผ่านไปให้ได้ อะไรเนี่ย โอเค เรารอดแล้วทุกคน เราก็มีประตู2อันให้เลือกนะ ตรงนี้มีหัวขาวกับ โอเค เรารอดแล้วทุกคน stage ที่6ไปกันต่อ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่ใน stage ที่6แล้วนะคะ มันก็จะเป็นอารมณ์แบบว่ามีไฟฉายให้เราด้วย แล้วมันจะเป็นในความมืดอย่างนี้เลยนะคะทุกคนแล้วเราก็จะเห็นน้องหัวใหญ่อยู่ตรงนั้นนะคะทุกคน มันก็จะแบบว่ารอดักเราอยู่นะคะทุกคน น่ากลัวมากเลยอะ โอเค เอาว่าดีจ้า ฉันขอไปทางนี้หน่อยนะ อุ๊ย เจอประตูด้วยแต่หนูนึกว่าประตูล็อก โอเค ไม่ได้เลยนะเราน่ะ โอเคปะเลี้ยวทางนี้ โอเคเลย ให้ฉันจะเชื่อเธอนะ ถึงเธอจะหลอกฉันมาหลายครั้งแล้วอ๋อ save ค่ะทุกคน โอเค โอเคค่ะเพื่อนๆทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปในวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด Like and Subscribe ให้กับช่อง bgcolor Game ด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ใครอยากให้มาเล่นต่อก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะทุกคน ก็วันนี้เราก็มาเล่นสั้นๆให้ทุกคนดูว่ามันสนุกแค่ไหนนะคะในแบบนี้ ก็อย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะคะทุกคน บ๊ายบาย